ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการ 30 นาทีคดีปกครอง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ 30 นาทีคดีปกครองทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะนันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะเจอกันเป็นประจำทุกๆวันอังคารค่ะช่วง 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งกับเรื่องราวของศาลปกครองที่เรานำมาฝากกันแล้วก็มีกรณีศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของคดีปกครองด้วยนะคะแต่ว่าช่วงแรกของรายการค่ะโฟนขอพาคุณผู้ฟังมาฟังสารคดีสั้นของศาลปกครองกันก่อนนะคะไปรับฟังกันเลยค่ะ
เรื่องเล่าดีๆจากคดีปกครอง ตอนมีเหตุทะเลาะวิวาทผิดพลาดถึงไล่ออก คดีปกครองเรื่องนี้เป็นเรื่องของนายกล้า ซึ่งเป็นนักศึกษาที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรง มีเหตุมาจากการทะเลาะวิวาทภายในมหาวิทยาลัย ระหว่างนักศึกษาต่างสาขาวิชา โดยอธิการบดีได้มีคำสั่งลงโทษนายกล้าให้พ้นจากสภาพการเป็นนักศึกษาโดยให้ลาออก หากไม่ปฏิบัติตามจะออกคำสั่งไล่ออก นายกล้าไม่ลาออก อธิการบดีจึงมีคำสั่งไล่ออกจากการเป็นนักศึกษา นายกล้าอุทธรณ์คำสั่งลงโทษดังกล่าว แต่ถูกยกอุทธรณ์ นายกล้าจึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครอง ขอให้ศาลเพิกถอนคำสั่งลงโทษ และคำสั่งวินิจฉัยอุทธรณ์ ศาลปกครองสูงสุดได้วินิจฉัยว่า การที่ผู้ฟ้องคดีที่เคยเป็นคู่กรณีก่อเหตุทำร้ายร่างกายนักศึกษาต่างสาขามาก่อน และอยู่ในเหตุการณ์ทะเลาะวิวาท มีน้ำหนักให้เชื่อได้ว่า ผู้ฟ้องคดีเป็นผู้หนึ่งที่มีส่วนสำคัญในการก่อการทะเลาะวิวาท การที่อ้างว่าตนเองเป็นเพียงผู้เข้าไปเจรจากับอีกฝ่าย เพื่อยุติข้อขัดแย้ง และพยายามห้ามปรามทั้งสองฝ่าย จึงไม่มีน้ำหนักเพียงพอที่จะรับฟังได้และแม้ผู้ฟ้องคดีจะไม่ได้พกพาอาวุธ แต่เมื่อพฤติกรรมมีลักษณะเป็นการก่อการทะเลาะวิวาทและทำร้ายร่างกายผู้อื่น ซึ่งเป็นการประพฤติตนไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง แก่สภาพของการเป็นนักศึกษา และมีผลต่อความเสียหายแก่ชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยอย่างชัดแจ้ง การกระทำของผู้ฟ้องคดีจึงเป็นการกระทำผิดวินัยนักศึกษาอย่างร้ายแรง เมื่อไม่ปรากฏว่าการดำเนินการทางวินัยมีลักษณะเป็นการกลั่นแกล้งผู้ฟ้องคดี การที่ผู้ถูกฟ้องคดีเห็นว่าผู้ฟ้องคดีกระทำผิดวินัยนักศึกษาอย่างร้ายแรง และไม่สามารถกลับตัวประพฤติตนเป็นนักศึกษาที่ดีที่เคารพกฎระเบียบของมหาวิทยาลัย และเชื่อฟังคำสั่งครูอาจารย์ได้อีก จึงมิใช่การใช้ดุลพินิจวินิจฉัยที่ไม่สมเหตุสมผล ดังนั้น การที่ผู้ถูกฟ้องคดีมีคำสั่งลงโทษให้ผู้ฟ้องคดีพ้นสภาพการเป็นนักศึกษาโดยให้ลาออก หากไม่ปฏิบัติตาม มหาวิทยาลัยจะออกคำสั่งไล่ออก จึงเป็นการออกคำสั่งที่เหมาะสมกับความผิด และเป็นธรรมแก่ผู้ฟ้องคดีแล้ว และโดยที่คำสั่งวินิจฉัยยกอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดี อาศัยข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายอย่างเดียวกัน คำสั่งดังกล่าวจึงชอบด้วยกฎหมาย พิพากษายกฟ้อง ศาลปกครองของประชาชน www.admincourt.go.th.
ขณะนี้ท่านผู้ฟังกำลังรับฟังรายการ 30 นาทีคดีปกครอง
กลับเข้าสู่อีกช่วงหนึ่งนะคะกับ 30 นาทีคดีปกครองค่ะสำหรับคดีปกครองที่หยิบยกมาคุยกันในวันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของการเวนคืนที่ดินบางส่วนของประชาชนเพื่อมาจัดทำบริการสาธารณะอย่างเช่นการสร้างถนนสร้างสะพานข้ามคลองสะพานลอยต่างๆซึ่งในการเวนคืนที่ดินของประชาชนนั้นก็จะต้องจ่ายค่าทดแทนอย่างเป็นธรรมแล้วก็จะต้องนำที่ดินที่ได้เวนคืนไปใช้ให้ตรงกับวัตถุประสงค์ของการเวนคืนนั้นด้วยนะคะประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าถ้ารัฐเนี่ยขอเวนคืนที่ดินจากประชาชนโดยแจ้งว่าจะนำที่ดินไปสร้างทางหลวงแผ่นดินโดยการถมดินเพื่อสร้างถนนผิวจราจรลาดยางหรือคอนกรีตแต่ว่าหลังจากนั้นกลับเปลี่ยนโครงสร้างเป็นไปสร้างสะพานแทนทำให้ประชาชนซึ่งเป็นผู้เวนคืนที่ดินเห็นว่าไม่ตรงตามวัตถุประสงค์แล้วก็เป็นการทำโดยไม่สุจริตและไม่ชอบด้วยกฎหมายก็เลยเอาเรื่องนี้ไปฟ้องต่อศาลปกครองซึ่งรายละเอียดเป็นอย่างไรวันนี้เราจะคุยกับวิทยากรจากสำนักงานศาลปกครองคุณมนัสการเครือสุวรรณอยู่กับเรานะคะสวัสดีค่ะคุณมนัสการคะ
สวัสดีค่ะ คุณนันประภัสและสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ
เรื่องของข้อพิพาทเรื่องนี้เป็นยังไงเหรอคะ
ค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ ผู้ฟ้องคดีทั้ง10เนี่ยเขาเป็นเจ้าของที่ดินนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ในแนวเขตการสำรวจเพื่อดำเนินการก่อสร้างทางหลวงแผ่นดินนะคะ ซึ่งมีระยะทางยาวประมาณ 9 กิโลเมตรเศษได้นะคะ ผู้ฟ้องคดีก็ได้มายื่นฟ้องนะคะ ว่าแขวงการทางในกำกับดูแลของกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมเนี่ยได้ออกพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตที่ดินที่จะเวนคืนเพื่อก่อสร้างโครงการดังกล่าวนะคะ ปรากฏว่าที่ดินของผู้ฟ้องเนี่ยเนื้อที่ประมาณ 20 ไร่เศษนะคะ ก็ถูกเขตทางที่จะต้องถูกเวนคืนจำนวน 6 ไร่เศษ แต่เนื่องจากว่าหลังจากที่มีการจ่ายค่าทดแทนไปแล้วนะคะ ก็ได้มีกลุ่มบุคคลเนี่ยนำเครื่องจักรกลพร้อมอุปกรณ์เครื่องมือเข้ามาขุดดินบริเวณส่วนที่ถูกเวนคืนดังกล่าวไปขายนะคะทำให้พื้นที่นั้นเนี่ยเป็นบ่อ ทั้งที่พื้นที่ดังกล่าวได้ถูกประกาศให้เป็นเขตทางซึ่งเป็นทรัพย์สินของรัฐไปแล้วนะคะโดยที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไม่ได้ดำเนินการกับผู้ที่ก่อความเสียหายดังกล่าวแต่อย่างใด และหลังจากนั้นเนี่ยกรมทางหลวงก็ได้กำหนดให้มีการทำการสำรวจและออกแบบสร้างสะพานข้ามบ่อน้ำในบริเวณดังกล่าวนะคะเป็นระยะทาง140เมตรซึ่งต้องใช้งบประมาณก่อสร้างประมาณ30ล้านบาทนะคะซึ่งก็มากกว่าการถมดินแล้วก็การทำถนนเนี่ยประมาณ2เท่าเลยทีเดียวนะคะ ผู้ฟ้องคดีทั้ง10และชาวบ้านใกล้เคียงนะคะก็เลยมีหนังสือร้องเรียนคัดค้านการก่อสร้างสะพานดังกล่าวนะคะโดยขอให้กรมทางหลวงเนี่ยเปลี่ยนแปลงแบบการก่อสร้างสะพานให้กลายเป็นมาเป็นการถมดินและการสร้างถนนเช่นเดิมอะค่ะ
อ๋อค่ะพอรับหนังสือคัดค้านจากชาวบ้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการยังไงต่อไปคะ
ค่ะอธิบดีกรมทางหลวงนะคะแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะก็ได้มีหนังสือชี้แจงผู้ฟ้องคดีว่าสภาพพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยในช่วงที่เริ่มดำเนินการสำรวจก็พบว่ามีสภาพทางกายภาพของพื้นที่เป็นบ่อลึกซึ่งมีความลึกจากระดับดินเดิมสูงสุดก็คือถึงก้นบ่อนะคะประมาณ8เมตรซึ่งในทางวิศวกรรมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเลือกก่อสร้างในรูปแบบของโครงสร้างแทนการก่อสร้างในรูปแบบปกตินะคะเนื่องจากว่าจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพทางกายภาพน้อยที่สุดและคันทางก็จะมีเสถียรภาพสูง อีกทั้งเนี่ยยังไม่ต้องมีการจัดกรรมสิทธิ์ที่ดินเพิ่มเติมไปจากเดิมด้วยนะคะแต่ผู้ฟ้องคดีเนี่ยเขาเห็นว่ากรมทางหลวงกระทำการโดยไม่สุจริตและก็ไม่ชอบด้วยกฎหมายเนื่องจากเป็นการปรับเปลี่ยนแผนการดำเนินการในภายหลังนะคะหลังจากที่มีการเวนคืนที่ดินเพื่อการก่อสร้างถนนไปแล้วเนี่ยจึงนำคดีมาฟ้องนะคะต่อศาลปกครองเพื่อขอให้ศาลมีคำพิพากษาให้กรมทางหลวงยกเลิกการก่อสร้างสะพานข้ามบ่อน้ำแล้วก็ให้สำรวจออกแบบเปลี่ยนแปลงการก่อสร้างใหม่ให้เป็นถมดินเพื่อสร้างผิวถนนจราจรลาดยางนะคะหรือคอนกรีตตามที่กำหนดไว้ในแผนงานเดิมค่ะ
อืมค่ะ แล้วคดีมาถึงศาลปกครองแล้วเนี่ยทางศาลมีความเห็นเป็นประการใดบ้างคะ
ค่ะคืออย่างนี้นะคะคดีนี้เนี่ยมีข้อเท็จจริงที่เราฟังได้ว่าก่อนที่กรรมสิทธิ์ที่ดินแปลงดังกล่าวนะคะในส่วนที่ถูกเขตทางเนี่ยจะถูกโอนไปเป็นของรัฐตามที่ได้มีการตกลงซื้อขายกันไว้นะคะรวมทั้งก่อนที่จะกรมทางหลวงจะได้เข้ามาครอบครองหรือใช้ที่ดินในส่วนที่ถูกเขตทางดังกล่าวเนี่ยก็ปรากฏว่าสภาพของที่ดินแปลงดังกล่าวนะคะก็มีบ่อน้ำอยู่ก่อนแล้วและบ่อน้ำดังกล่าวก็ไม่ได้เกิดจากการขุดของหน่วยงานของรัฐแต่อย่างใดนะคะกรณีนี้เนี่ยกรมทางหลวงจึงย่อมมีดุลพินิจในการกำหนดรูปแบบมาตรฐานและลักษณะการก่อสร้างทางหลวงในจุดบริเวณที่ตัดผ่านบ่อน้ำดังกล่าวให้เป็นไปตามมาตรฐานทางวิศวกรรมจราจรทางบกนะคะเพื่อให้การดำเนินกิจการทางปกครองหรือจัดทำบริการสาธารณะเกี่ยวกับการคมนาคมขนส่งเนี่ยบรรลุผลและเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนโดยรวมนะคะซึ่งกรมทางหลวงเนี่ยก็เห็นว่าในหลักวิศวกรรมเนี่ยสามารถพิจารณาออกแบบการก่อสร้างทางหลวงในจุดบริเวณที่ตัดผ่านบ่อน้ำดังกล่าวได้2รูปแบบนะคะ โดยรูปแบบที่ 1 การก่อสร้างในรูปแบบปกติ ซึ่งจะต้องดำเนินการถมดินเพื่อให้คันทางมีความสูงเท่ากับสภาพทางกายภาพเดิม และก่อสร้างคันทางสูงเท่ากับระดับที่ทางวิศวกรรมกำหนดไว้เนี่ยแต่ก็จะมีข้อจำกัดอยู่นะคะ ก็คือว่า 1 การถมที่ดินนะคะ ทางในระดับความลึกมากเนี่ยจะต้องใช้เขตทางเพิ่มขึ้นจากเดิมนะคะ เนื่องจากว่าบ่อเนี่ยมีความลึกและมีพื้นที่กว้างกว่าเขตทางที่กำหนดนะคะ หรืออาจจะต้องใช้โครงสร้างกำแพงคันดินด้านข้าง เนื่องจากว่าบริเวณข้างทางเนี่ยยังมีระดับที่ต่างกันค่อนข้างสูง แล้วก็เป็นปัญหาในการขยายคันทางในอนาคตนะคะ 2 ก็คือว่าเสถียรภาพของคันทางในช่วงดังกล่าว จะต้องดำเนินการซ่อมบำรุงเป็นระยะนะคะ เนื่องจากว่าคันทางที่ใช้ในการถมดินที่มีความลึกค่อนข้างมากเนี่ยจะเกิดการทรุดตัวอย่างต่อเนื่องหลังจากการที่เปิดใช้งานถนนนะคะ 3 สภาพพื้นที่ด้านข้างนะคะ ก็ยังคงมีสภาพที่จะเป็นบ่อน้ำอยู่ ซึ่งมีความแตกต่างกันของระดับค่อนข้างสูง และอาจส่งผลให้คันทางเนี่ยเสียหาย เนื่องจากคันทางนั้นอาจจะจมอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังได้นะคะ 4 การเชื่อมต่อทางเข้าออก เนื่องจากสภาพพื้นที่นั้นน่ะมันจะมีการที่อยู่ต่างระดับกันมากนะคะ ก็จะกระทำได้ยาก และอาจเกิดความไม่ปลอดภัยในทางวิศวกรรมได้นะคะ
ค่ะ แล้วการก่อสร้างในรูปแบบที่2มีลักษณะเป็นอย่างไรคะ
ค่ะ ในส่วนการก่อสร้างสำหรับรูปแบบที่2นะคะ ก็จะเป็นการก่อสร้างในรูปแบบของโครงสร้าง ซึ่งเป็นรูปแบบที่ใช้โครงสร้างทดแทนความแตกต่างของค่าระดับนะคะ อันเป็นรูปแบบทั่วไปที่ใช้แก้ปัญหาทางวิศวกรรมบริเวณพื้นที่ที่มีลักษณะดังกล่าวนะคะ แล้วก็มีข้อได้เปรียบก็คือว่า 1 รูปแบบดังกล่าวก็จะมีเสถียรภาพของคันทางสูง เนื่องจากเป็นรูปแบบโครงสร้างและในอนาคตหากต้องมีการขยายความกว้างของคันทางนี่ก็สามารถทำง่ายกว่านะคะ โดยสามารถก่อสร้างขยายในลักษณะเดียวกันได้นะคะ 2 การทรุดตัวของคันทางภายหลังเปิดใช้งานเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้เกิดขึ้นนะคะ ก็ทำให้การบำรุงรักษาทำได้ง่าย แล้วก็ใช้ค่าใช้จ่ายน้อยกว่า 3 สามารถดำเนินการจัดทำจุดกลับรถลอดใต้สะพานเพื่อเชื่อมต่อพื้นที่ทั้งสองฝั่งทำให้มีผู้ใช้ทางที่สามารถจะเชื่อมต่อเข้าสู่ระบบถนนได้นะคะ 4 สภาพทางกายภาพก็ยังคงมีสภาพใกล้เคียงสภาพเดิมมากกว่านะคะ ซึ่งจากการตรวจสอบพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยแล้วก็พบว่าเป็นพื้นที่รับน้ำนะคะ หากดำเนินการเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่ไปจากเดิม เช่นไปถมคันทางก็อาจจะทำให้การจัดการระบบระบายน้ำในพื้นที่นะคะ เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม และอาจเป็นการ เป็นคันกั้นน้ำนะคะซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมขังในภายหลังได้นะคะ จึงเห็นควรก่อสร้างทางหลวงในจุดบริเวณที่ตัดผ่านบ่อน้ำดังกล่าวนะคะ ในรูปแบบของโครงสร้างหรือสะพานข้ามบ่อน้ำนะคะ อันเป็นการพิจารณาไปตามสภาพพื้นที่ที่ปรากฏต่อกรมทางหลวงแล้วค่ะ
ค่ะ หมายความว่าถึงแม้จะ พิจารณาดำเนินการได้ทั้งสองแบบ แต่แบบที่สองคือก่อสร้างในรูปแบบของโครงสร้างจะปลอดภัยแล้วก็คุ้มค่ากว่าแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ แม้ว่าในคดีนี้นะคะ ผู้ฟ้องคดีทั้ง10จะอุทธรณ์ว่าการก่อสร้างทางหลวงในจุดบริเวณที่ตัดผ่านบ่อน้ำดังกล่าวเนี่ยสามารถก่อสร้างในรูปแบบปกติ โดยการถมดินสร้างเป็นถนนได้ แต่เนื่องจากบริเวณ พื้นที่ดังกล่าวนะคะ เป็นที่ราบที่ใช้สำหรับทำการเกษตร ไม่ใช่ห้วยหนองคลองบึงตามธรรมชาติ หรือว่าเป็นทางน้ำไหลผ่านนะคะ รวมทั้งบริเวณใต้สะพานเนี่ยก็จะยังเป็นแหล่งซ่องสุมของมิจฉาชีพและอาชญากรรม และเป็นแหล่งน้ำท่วมขังสะสมสิ่งสกปรกนะคะ ซึ่งผู้ฟ้องคดีก็อ้างว่ากรมทางหลวงไม่ได้เปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมตัดสินใจและเสนอแนวทางแก้ไขปัญหา แล้วก็ไม่ได้คำนึงถึงความต้องการของประชาชนนะคะ ที่คัดค้าน แล้วก็ชี้ให้เห็นถึงปัญหาของการสร้างสะพาน อีกทั้งการก่อสร้างสะพานข้ามบ่อน้ำแบบคู่ขนานนั้นเนี่ยจะต้องใช้งบประมาณกว่า 60 ล้านบาทนะคะ มากกว่าการก่อสร้างถนนที่มีระยะทางเพียง 140 เมตร อันเป็นการใช้งบประมาณอย่างสิ้นเปลืองไม่คุ้มค่า และยังจะต้องแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นกับประชาชนในพื้นที่นะคะ ผู้ฟ้องคดีทั้ง 10 ก็เลยเห็นว่าการก่อสร้างสะพานข้ามบ่อน้ำนะคะ เป็นการสร้างภาระให้เกิดแก่ผู้ฟ้องคดีทั้ง 10 เกินสมควร และเป็นการปฏิบัติหน้าที่ขัดต่อหลักธรรมาภิบาลนั้นก็ตามนะคะ แต่ศาลก็ได้พิจารณาแล้วเห็นว่ากรมทางหลวงซึ่งเป็นผู้มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายในการก่อสร้างทางหลวงพิพาทนะคะ ได้กำหนดให้มีการก่อสร้างสะพานข้ามบ่อน้ำในจุดบริเวณที่ทางหลวงตัดผ่านบ่อน้ำโดยคำนึงถึงความเหมาะสมกับสภาพพื้นที่ และก็มีหลักทางวิศวกรรมสนับสนุนอย่างชัดเจนนะคะ โดยจะเห็นได้ว่าการก่อสร้างสะพานข้ามบ่อน้ำนะคะ เป็นรูปแบบการก่อสร้างทั่วไป ที่ใช้แก้ปัญหาทางด้านวิศวกรรมสำหรับพื้นที่ที่มีค่าระดับความสูงแตกต่างกันทำให้คันทางเนี่ยมีเสถียรภาพสูง แล้วก็มีโอกาสน้อยที่จะเกิดการทรุดตัวในภายหลังนะคะ การบำรุงรักษาและการขยายความกว้างของคันทางเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายกว่าการถมดิน รวมทั้งสภาพทางกายภาพของพื้นที่ยังคงมีความใกล้เคียงกับสภาพเดิม ไม่กระทบต่อการระบายน้ำในพื้นที่นะคะ ในขณะที่การถมดินเพื่อก่อสร้างทางหลวงตามที่ผู้ฟ้องคดีทั้ง 10 มีความประสงค์นั้นเนี่ยจะต้องถมดินให้คันทางสูงเท่ากับระดับที่ทางวิศวกรรมกำหนดไว้ แล้วก็จะต้องดำเนินการซ่อมบำรุงเสถียรภาพของคันทางอยู่เป็นระยะระยะนะคะ ด้วยเหตุที่ว่าคันทางเนี่ยจะทรุดตัวลงอย่างต่อเนื่อง หลังจากการเปิดใช้งานทางหลวงนะคะ อันส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของผู้ใช้ทาง และก็ความต่อเนื่องในการจัดทำบริการสาธารณะด้วยนะคะ อีกทั้งแล้วเนี่ยบ่อน้ำที่จะทำการถมดินเป็นคันทางดังกล่าวก็มีความกว้างกว่าเขตทางนะคะ จึงต้อง ทางเพิ่มขึ้นจากเดิมอีกนะคะหรือต้องก่อสร้างกำแพงคันดินด้านข้างซึ่งก็จะเป็นปัญหาในการขยายคันทางในอนาคต และอาจจะส่งผลให้คันทางที่จมอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังเนี่ยได้รับความเสียหายรวมทั้งการเชื่อมต่อทางเข้าออกกับที่ดินข้างเคียงก็จะกระทำได้ยากและอาจเกิดความไม่ปลอดภัยเนื่องจากว่าพื้นที่มีความสูงต่างระดับกันมากนะคะ ประกอบกับในระหว่างขั้นตอนการสำรวจออกแบบเพื่อก่อสร้างทางหลวงดังกล่าวเนี่ยบริษัทผู้รับจ้างสำรวจออกแบบก็ได้จัดให้มีการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนรวมทั้งได้มีการประชาสัมพันธ์ก่อนที่จะเริ่มดำเนินการก่อสร้างซึ่งถือได้ว่าเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมในโครงการก่อสร้างทางหลวงดังกล่าวแล้วนะคะผู้ฟ้องคดีจึงไม่อาจอ้างเรื่องการเป็นแหล่งซ่องสุมของมิจฉาชีพและอาชญากรรมแหล่งมั่วสุมยาเสพติดแหล่งน้ำเน่าขังสะสมแหล่งสิ่งสกปรกบริเวณใต้สะพานและผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจและสังคมนะคะซึ่งเห็นว่าเป็นเพียงการคาดการณ์โดยปราศจากพยานหลักฐานสนับสนุนของผู้ฟ้องคดีด้วยนะคะ
ค่ะแล้วเรื่องของการใช้งบประมาณที่สูงขึ้นล่ะคะอันนี้ศาลมีความเห็นในเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับในประเด็นนี้นะคะศาลก็เห็นว่าข้ออ้างของผู้ฟ้องคดีนะคะในส่วนกรณีจำนวนเงินงบประมาณที่ใช้ในการก่อสร้างรวมถึงเรื่องการมีส่วนร่วมในการตัดสินใจแล้วก็ความต้องการของผู้ที่มีที่ดินอยู่บริเวณใกล้เคียงนะคะ เขาก็เห็นว่าเป็นเพียงข้อเสนอแนะประการหนึ่งนะคะเพื่อให้กรมทางหลวงดำเนินการก่อสร้างทางหลวงในจุดบริเวณที่ตัดผ่านบ่อน้ำดังกล่าวนะคะโดยการถมดินแทนการก่อสร้างสะพานข้ามบ่อน้ำซึ่งเป็นการขัดต่อหลักความเหมาะสมทางวิศวกรรมจราจรความปลอดภัยและประโยชน์สาธารณะที่จะเกิดขึ้นแก่ประชาชนโดยรวมนะคะ ดังนั้นส่วนข้ออ้างเกี่ยวกับการก่อสร้างจุดกลับรถลอดใต้สะพานดังกล่าวนะคะก็ยังไม่ปรากฏข้อเท็จจริงว่ากรมทางหลวงจะดำเนินการก่อสร้างในขณะนี้และก็เป็นกรณีที่กรมทางหลวงจะต้องพิจารณาถึงความเหมาะสมต่อไปนะคะดังนั้นเนี่ยการที่กรมทางหลวงกำหนดให้มีการก่อสร้างสะพานข้ามบ่อน้ำบริเวณที่พิพาทนะคะจึงเป็นการใช้ดุลพินิจโดยชอบและเป็นไปตามมาตรา 3/1 วรรค 3 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพุทธศักราช 2534 ประกอบกับมาตรา 6 แห่งพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีพุทธศักราช 2546 แล้วไม่ได้เป็นการปฏิบัติหน้าที่ขัดต่อหลักธรรมาภิบาลแต่อย่างใดนะคะคดีนี้ศาลปกครองสูงสุดจึงมีคำพิพากษายืนตามศาลปกครองชั้นต้นที่ให้ยกฟ้องเป็นคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดนะคะคดีหมายเลขแดงที่อ884/2563 ค่ะ
ค่ะ ก่อนจะจบรายการวันนี้ไปมีอะไรอยากฝากไว้ทิ้งท้ายไหมคะ
ค่ะอยากจะฝากไว้อย่างนี้นะคะในส่วนของเรื่องของการเวนคืนอสังหาริมทรัพย์นะคะว่าการเวนคืนอสังหาริมทรัพย์เพื่อจัดทำโครงการบริการสาธารณะของรัฐเนี่ยเป็นไปเพื่อสนองตอบความต้องการของประชาชนและการพัฒนาประเทศนะคะในส่วนภาครัฐจึงมีความจำเป็นนะคะที่จะต้องมีเครื่องมือเพื่อให้ได้มาซึ่งอสังหาริมทรัพย์ของเอกชนในการดำเนินการให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของกฎหมายว่าด้วยการเวนคืนอสังหาริมทรัพย์นะคะดังนั้นการเวนคืนเนี่ยจึงเป็นกลไกสำคัญและเป็นเครื่องมือหลักนะคะในการจัดทำบริการสาธารณะของรัฐให้สำเร็จลุล่วงและรักษาไว้นะคะซึ่งสิทธิและเสรีภาพของประชาชนที่รัฐธรรมนูญได้รับรองไว้ด้วยนะคะอย่างไรก็ตามแล้วเนี่ยโดยที่การใช้อำนาจเวนคืนของรัฐนั้นน่ะถือว่าเป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพในทรัพย์สินของประชาชนที่รุนแรงที่สุดนะคะเนื่องจากว่ามีลักษณะเป็นการพรากกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์จากเอกชนมาเป็นของรัฐ ดังนั้นแล้วนะคะการบังคับใช้กฎหมายฉบับนี้เนี่ยก็จะต้องเป็นกรณีที่มีความจำเป็นและไม่สามารถที่จะหาวิธีการอื่นมาดำเนินการได้แล้วเท่านั้นนะคะและในการดำเนินการเวนคืนอสังหาริมทรัพย์เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแก่ผู้ถูกเวนคืนและสังคมมากที่สุดแล้วเนี่ยรัฐนะคะก็จะต้องดำเนินการเวนคืนอสังหาริมทรัพย์ภายใต้ขอบเขตและวัตถุประสงค์ของกฎหมายอย่างรอบคอบนะคะโดยจะต้องคุ้มครองทั้งประโยชน์สาธารณะและประโยชน์ของเอกชนที่เกี่ยวข้องประกอบกันด้วยนะคะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็น เรื่องที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะ คุณผู้ฟังคะ สามารถติดตามรับฟัง 30 นาทีคดีปกครองกันได้ทุกๆวันอังคาร 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งทางวิทยุรัฐสภา แล้วก็ออกอากาศพร้อมกันนะคะ ที่ Facebook Fanpage รวมไปถึง YouTube Channel ของสำนักงานศาลปกครองด้วย และถ้าท่านสงสัยอะไรเกี่ยวข้องกับศาลปกครองหรือคดีปกครอง สามารถโทรสอบถามได้ที่สายด่วนศาลปกครอง 1355 ค่ะ และวันนี้เวลาของ 30 นาทีคดีปกครองก็หมดลงแล้ว คุณมนัสการเครือสุวรรณ วิทยากรจากสำนักงานศาลปกครอง และดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรัญ ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สิ่งที่เราทุกคนล้วนภูมิใจ แต่ละคนเหมือนดังใบไม้แค่ใบหนึ่ง ใบเล็กๆซึ่งไม่มีค่าใด ลมเบาๆโบกมาย่อมลอยตามลมไป ปลิดปลิวไปทางใด สุดแต่ความเป็นจริง แต่ใบไม้ทุกใบเมื่อรวมกัน ด้วยพลังนับพันผูกกันด้วยการกิ่ง กลายเป็นเหมือนร่มเงาให้พึ่งพิง ลมแรงแดดแรงรังแก จะคอยดูแลทุกสิ่ง ติดตามความเป็นจริง ให้กับคนทั้งหลายเหมือนต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่ยอมแพ้ แดดฝนลมแรง ต้นใบกล้าแกร่ง รากยังแข็งแรงด้วยยุติธรรม ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำจะยืนข้างความเป็นธรรมด้วยหัวใจ ไม่มีใครต้องการให้ย่ำยี ไม่มีใครต้องการเจ็บช้ำและร้าวราน ที่ตรงนี้ที่เราต้องช่วยกัน มีคนหมื่นพันยังรอให้เราดูแลทุกวัน ด้วยมือเราเท่านั้น รวมฝ่าฟันกันไป เหมือนต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่ยอมแพ้แดดฝนลมแรง ต้นใบกล้าแกร่ง รากยังแข็งแรงด้วยยุติธรรม ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำไปอย่างนั้น ให คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้ จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำจะยืนข้างความเป็นธรรม ตลอดไป